เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หาจีเพียเลยเนี่ยเฮา ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อ พี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมล่ะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel ทางแฟนเพจ Facebook กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ ทาง เพจบ่เพจ บ่าวแดกพากินพี่น้องเด้อเอ้า ก่อนอื่นก็ขออนุญาตบาดคำก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวลืมบอกนะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแดก มีอาหาร อย่างดีอย่างอร่อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเนื้ออยู่ในบ้านครับพี่น้องมันโทรให้บ่าวแดกไปเอาครับมาแล้วครับพี่น้อง500 บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ อย่ามาสะไอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาบอกนำเด้อพี่น้องเด้อว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด นี่ล่ะ เทมาเบิดเลยบางคนก็ว่าคือว่ามาหลายแท้พี่น้องเอามาให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องว่าล่ะก็คอมเมนต์มาบอกนำแน่ว่าหน่อยได้หลายส่ำใด500พี่น้อง แต่ว่าก็กินบ่เบิดคือเก่าล่ะพี่น้องเลยบอกไว้เลยว่ากินบ่เบิดดอกถึงมาเรียกกินวางแต่ตอนแซ่บๆเป็นแต่แซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพียงใดพี่น้องเห็นบ่เนื้อเฮาก็ได้ ตับก็ได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้นิดหน่อยได้อย่างละน้อยละนิดละหน่อย เพิ่นโทรมาบอกว่าไปเอามาเอามากินให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าซั่นบ่าวแดกก็ลิ้วไปเอาเลยพี่น้องเนาะเอา ก่อนอื่น กินเนื้อกินไข่ก็ขออนุญาตบาดคำเติมน้ำยาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเป็นกระใส ต้องเติมน้ำยาแก้คาวก่อนพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเต็มเบี้ยวเลยพี่น้องเอาเต็มเบี้ยวเลยเบิดพอดี เต็มคาราเบลไปเลยพี่น้อง <coughs> ที่มื้อนี้เราควรกันได้ ขออนุญาตบาดคำด้วยครับหมู่เพิ่นบ่กินดิบกินได้เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเพิ่น กับเพิ่นบ่เติมน้ำยาบ่าวแดกก็จะเติมเพราะเป็นกระใสเพราะกินเนื้อกินไข่มันแซ่บพี่น้อง จังบ่คาวเนาะ สารคามเลยพี่น้องเด้อ น้ำมาตองเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจ็บท้องนะพี่น้องเนาะโอ้ยไม่แม่ มันเป็นจังไดอดว่าเอ้ามาลุยกันพี่น้องบัดนี้ กินข้าวเช้าเลยพี่น้อง เนี่ยงามๆเนี่ยไม่ มันได้ใส่มันนำเพิ่นบ่นี่อู้ใส่ก็ได้พี่น้องนี่ใส่ก็ได้ ขั้นแรกเอาใส่ก่อนพี่น้องมักใส่ ใส่ก็ได้น้อยหน่อยพี่น้องเด้อมันของมันได้มีหน่อย กินนี่เลยแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ตรงมาเลยพี่น้องนี่ใส่ได้พี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ ตับ ตับพี่น้องตับ แต่อย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง อย่างละนิดละหน่อยก็แซ่บของอีสานบ้านเฮาอาหารอีสานบ้านเฮา เขาจะค่ำก่อนห้องถ่องกันเด้อพี่น้องเด้อ มาหาเขาหาหน้ามาหากินกับบ่าวแดกพี่น้อง ตับนี่ต้องกินกับข้าวก่อนจะค่ำก่อนพี่น้อง ห้องถ่องก่อนห้องถ่องกันเด้อ ไม่หยังอีกผู้ใดมาแลกหยังอีกพี่น้อง เพิ่นมาแลกหยังพี่น้อง30 กีบก็มีพี่น้อง เพิ่นมาแลกหยัง เพิ่นมาหาแลกของห้างพี่น้องบ่เกี่ยวกันเฮาลุยต่อ พี่น้อง หยังอีกล่ะบัดนี้ โอ้จรวดมาทางใดพี่น้อง แต่ล่ะมีดผมอยู่ไสล่ะบัดนี้ลืมแล้วล่ะ เอา โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ก็มีตัวนี้โอ้ท่านมีใส่พี่น้องเอาใส่ก่อนขั้นแรกครับ บ่าวแดกขออนุญาตนำใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พี่น้อง บ่าวแดกก็ฮู้อยู่เลยว่ามันมีตัวอันตรายอยู่ในนี่พี่น้องเด้อ ก็กินครับมักของเสียมันอยู่กับผู้มักพี่น้องเพิ่นก็บอกหลายคนอยู่คอมเมนต์มาบอกว่าอย่ากินหลายๆมันบ่ดีพี่น้อง ผมก็เลยบอกจังซี่นะตายก็ตายโลดผู้เพิ่นแล่นเสาแรงมันก็ยังตายดอกพี่น้องบ่ของบ่ได้แล่นเที่ยก็สิตายกันทุกคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะเว้าเป็นสั่นโลดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแล่น เสาแรงมันก็ยังตาย เพิ่นว่ามันแข็งแรง หาเนื้อตอนแซ่บๆกินกันเด้อพี่น้องเด้อ แก้วก็แซ่บๆคุณ ดีพี่น้อง มันมีอย่างเนี้ยพี่น้องก็ผมบ่าวแดกก็บ่ได้ค้นเบิ่ง ที่นี่ก็ใส่นะพี่น้องใส่มักใส่ตัว บ่าวแดกมักใส่ <laughs> จะเป็นหยัง หั่นเป็นน้ำกินเป็นน้ำพี่น้องมันจังได้รสชาติ เนื้อจะได้ทุกชิ้นส่วนเลยเนื้อ แต่ว่าเครื่องในบ่ค่อยได้หลายดอกพี่น้องเด้อ เครื่องในก็ได้ <coughs> คอมเมนต์มาบอกกันนะเด้อพี่น้องเด้อ ไปย่างละนิดละหน่อย ผสมผสานกันไป ทางกลุ่มจะเป็นตกพี่น้องเพิ่นโทรมาบอก อย่างเนี้ย มันเสียมัน เลาะหากินได้แบบเสียบกันพี่น้อง เป็นอย่างเนี้ย ตับตัวนี้ คันแท่หน้าบ่ เพิ่นว่ามันโตน้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โตบ่ใหญ่ กำลังกรอบดีเลย จำนี่ จะปีนมือข้างล่างก่อนพี่น้องมันมีหยังบ่นี่ ใส่คือเก่าแล้ว มักใส่ นี่ ขมลำๆเห็นบ่พี่น้อง อ้าว หลุดไป เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ หาขี้เพี้ยเลยเนี่ยเฮา ตอนนี้ มีดก็จักบ่เข้าแท้ มีดก็ได้ โอ้ย มันจะบ่ใหญ่โพดบ่พี่น้องบัดนี้ ตอนใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ โอ้ ตอนใหญ่ เอ้า ผู้ใดอีกล่ะ แซ่บคือเก่า หั่นไส้พี่น้อง บ่าวแดกมากินไส้ได้พี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน กินบ่เนาะ ส่วนมากได้แต่เนื้อพี่น้องเอ้ย เนื้อผมก็มีแต่ก้อยแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยกับซอยจุ๊เท่านั้นแหละ อุดหนุนซอยกันพี่น้อง มีหยังตอนใดตอนนี้ เลือกหาว่างกินแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าเจ้าเลือกเฮ็ดหยัง มันก็คือเนื้อกัน เลือกก่อนพี่น้อง เลือกว่างหยำง่ายๆ ปุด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 นะ โอ้ แซ่บพี่น้อง นี่มันเนี่ย ไข่หลัง ไข่หลังได้น้อยเดียวพี่น้องเด้อ บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ บอกตัวไปก่อน หลายเติบ 500 เงิน จั่งใด๋ใส่ เอาใส่เบิดเลยพี่น้อง เอา เอาพอเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายบัดนี้เฮากินมาให้เบิ่งว่ากินแซ่บ แล้วก็มาให้เบิ่งว่าได้หลายบ่ 500 บ่าวแดก บ้านบ่าวแดก จั่งได้หลายก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ พอ บ่เบิด ว่าจะก้อย รอเดียด ครับ เอา ว่าคำเท่าไหร่ก็มันแซ่บเว้ย พอพี่น้อง พอ พอ <coughs> พอเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ <coughs> เอา ไอ้สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาจะท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากัน อย่าไล่ล่างกันคือเก่าล่ะครับ ฮักกันแพงกันโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ หันมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์บ่าวแดกนำเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามนำแน่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกสิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเสียงตัดหญ้า เพิ่นตัดหญ้าให้งัวควายเพิ่น สำหรับส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม โอ้ย